กินอะไร
ต้มเลือดหมูนั่นแหละ
สูตรน้ำจิ้มครับ จิ้มอย่างนี้ครับผม
처음 본 순간부터 눈을 뗄 수가 없었어. 이 세상 하나뿐인 너 처음 봤으니까 빠졌으니까. Then you got me sinking low.
สถานีตำรวจภูธรสวนผึ้ง
사 랑이란 단어 로 썸도 아닌 썸을 타며 행복한 줄로
ข้าง ไปทางเดียวกับอะไรนะ
친구들이 다들 바 보 래.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
사랑 표현 못한 벙어리
ก็ได้บอกเกจะได้ถอดได้เจ๋งสวัสดีครับ
한 번도 안 해봐 서 어떡해
ดี
Honestly.
สวัสดีครับทุกคนเกือบจะจบคลิปแล้วนะครับผมเรายังไม่ได้บอกทุกคนเลยว่าเรามาทำอะไรมาเที่ยวกันที่ไหน โอเคครับเดี๋ยวย้อนกลับไปเปิดคลิปกันก่อนนะครับ
자꾸 쳐다보면 뭘 말이라도 걸어봐. 속마음을 표현해. I know it's gonna be alright. 손이라도 잡을까 품에 안겨볼까.
นี่มันตัดได้ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Travel Addict ชีวิตติดเที่ยว วันนี้เราจะไปงาน meeting ครับ เราจะไปงาน meeting
ของใครคะ
ของเสี่ยตึง
ของเสี่ยตึง
เราจะไปงาน meeting ของเสี่ยตึงครับ
ที่ไหนคะ
ที่ ไร่ภูอิงธารแคมป์สวนผึ้ง ดูเรายังไม่ได้เปิด GPS แต่ถ้าดูแล้วก็น่าใช้เวลาประมาณสัก3 ชั่วโมงมันอยู่ข้างในสวนผึ้งฮะ วันนี้ก็จะเป็นงาน meeting ครั้งแรกของเสี่ยตึกนะฮะแล้วก็ จะมีแก๊งอเวจี
จะมี <laughs> ไม่ใช่
แก๊งอเวจีจริงๆ
เอาเหรอ
แก๊งอเวจีก็คือพวก คุณเกมถูถ่ายไบเกอร์สมายไรเดอร์ไทยแลนด์
โดยเฉพาะ
แล้วก็พวกอลงอลองแล้วพวกพี่ขุนนะฮะ
พี่ขุน
นะ ก็จะมีแก๊งนั้นไปด้วย นี่ นะ แล้วก็ เกดก็เป็น big fan ของ
พี่ขุน
ไปไหนกันบ้าง
ไปไหนกันบ้าง
เขาก็เลยดีใจนะจะได้ ไป
ไปเจอพี่ขุน
เจอพี่ขุนนะก็ โอเควันนี้เราออกเดินทางกันสายหน่อย
7 โมง
7 โมงครับก็น่าจะถึงประมาณก่อนเที่ยงมาเที่ยง
ค่ะ
ก็เดี๋ยวมี
เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศเนาะ
บรรยากาศอะไรนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ
จ้ะ
เจอกันครับ
자꾸 쳐다보면 뭘 말이.
도 걸어봐. 속마음을 표현해. I know it's gonna be alright. 손이라도 잡을까? 품에 안겨볼까? Whatever your love language.
พอเลี้ยว แยก สถานีตำรวจภูธรฝั่งตรงข้ามนะ ก็จะมาประมาณนี้ครับก็วิ่งตรงไปเลย เข้ามาในนี้ ไล่ภูอิงธารสวนผึ้ง เนี่ยตลาดโอ๊ปอยบ้านริมน้ำอะไรแหละแม่น้ำลำพาชีก็ไปทางนี้ฮะ ก็เป็นแคมป์ เราเคยไปไล่ยุทธนานะเดี๋ยวนี้ทางทำดีทางค่อนข้างดีแล้วก็โอเค วันนี้โชคดีที่ไม่ร้อน
จอดไปแล้วเนี่ยดูดิ สงสัยได้กางเต็นท์แน่เลย นี่นะคะทุกคน เราก็มาถึงแล้ว โอ้โห
สายมือเลยครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
คร
ขอบคุณคัรับ
บ เดี๋ยวรอ wristband สักครู่ครับ
ได้ค่ะ
อันนี้ใส่เลยนะครับ ติดข้อมือไว้เลยครับ
อ๋อครับผม
ติดไว้เลยครับ เพราะว่าอย่าทำหายนะครับ เพราะว่าประกาศรางวัลด้วย number นี้
อ๋อครับ
เอากาวออกก่อนครับพี่
สวัสดีครับมาถึงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดี
เป็นไงบ้างครับ สบายดีไหม
ไปดีครับพี่ดีครับโอเคครับเดี๋ยวขอมาเดินดูก่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยกันครับ
ได้ครับนอนนี่ไหมครับเนี่ย
นอนนี่
เอาเต็มมากลางไง
เอาเต็นท์กลางครับครับผม ตอน <laughs> ตอนนี้เรามาถึงงานเสียตึงแล้วอันนี้ เดี๋ยวเรา หาที่
วันเลยสวัสดีค่ะ
ดีครับดีครับครับผม
สวัสดีค่ะ
เนี่ย
แต่วันเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่
เดี๋ยวพาเที่ยว
งานเดี่ยวพาเที่ยวแล้วครับส่วนภูอิงธารและได้เสื้อลงทะเบียนนะเรียบร้อยครับผม
ไม่ใส่ตอนไหนไม่รู้
นี่คือ
อันนี้เป็นไอ้
อินฟูที่มาเที่ยวในงานนี้
หาพี่ขุนก่อน
นี่ ที่ขึ้นนี่ไหนมา
โอ้ยน้ำสวย
โอ้น้ำสวยนะ
แต่เช้ากันแล้ว
บรรยากาศในลาน
โอเคไปเราไปหาที่กางเต็นท์ดีกว่า เดี๋ยวเรา
สวยนะครับ สวยอยู่นะ
เราไปหาที่กางกันดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนๆมากันเต็มแล้วก็เดี๋ยวเราจะลงลำบาก ไอ้ส้มตำฟรีเหรอ
ซื้อ
<laughs> เข้าห้องน้ำก่อน
ขอเข้าห้องน้ำก่อน นี่ห้องน้ำครับ
โอเคห้องน้ำเขาอยู่ตรงโซนกลางนี่เลย ขอเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ห้องน้ำอยู่ส่วนเข้าห้องน้ำก่อน
น้องเอเดนฉ่ำมากแม
อุ้ยสวัสดีค่ะ
่ถ่าย รถ
อ๋อได้เลย
ขอถ่ายรูปด้วย
หน่อย
ค่ะ
ครับ
ฉ่ำมากแม่
1 2 3 โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ฉ่ำมาก
ชอบมากกางเต็นท์ยังคะ
สั่งแล้วจ้ะ
กางเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อเรียบร้อย
ค่ะ
ค่ะเจอกันตอนเย็น
ครับ
ค่ะ เต็นท์นี่นอนกรน
ไหน
นี่ เนี่ยเองถ่ายเลย
ตอนนี้เราก็ กางเต็นท์เรียบร้อย เวลานี้ก็ประมาณเวลา
2 โมง
บ่ายสอง
10 นาที
ถามว่าถ้าเป็นที่อื่นฤดูอื่นน่ะ การนอนกางเต็นท์
กลางวัน
กลางวันเวลาบ่ายสองนี่ทำไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่เอาแอร์ไป ถูกไหม แต่ณวันเนี้ย
ถูก
ได้อะ คิดว่าไงบ้าง
เจอ คนแรกที่เจอก็
เสียตึง
เสียตึง
กับเจ๊เมียเสียตึง
กับคุณเจ๊แล้วก็ใครพี่นัท
แล้วก็นัดคุณนัท อะไรนะ ไปไหนเอาไปด้วยดีแล้วก็แฟนแกจำไม่ได้ชื่ออะไรเนาะ
ใช่ แล้วก็เจออาหล่อง
แล้วก็ มาเจออาหล่องก็คือเจอปลามาหล่อง
ปาล์มอาหล่องแล้วก็มาเจอ
เป็นคนบ้านเดียวกับเกตนะปลามาหล่องเนี่ย
ใช่ แล้วก็เจอแป้ง
แล้วก็เจอแก้ม
แก้มแก้ม
อะไรนะ อยู่บ้านไม่อยู่ไม่ติดบ้านเหรอ
อยู่ไม่ติดบ้าน
อ๋อไม่อยู่บ้าน
ไม่อยู่บ้าน <laughs> แล้วก็เจอ
แก้มไม่อยู่บ้าน แค่นี้แล้วก็เจอเอเดนดิก
ไม่ เอเดน
เอเดนฉ่ำมาก
ฉ่ำมากแม
ฉ่ำมากแม่
่
เอเดนชื่อช่องเดินป่าเดินดง ฉ่ำมากแม่
ฉ่ำมากแม่
เย็นๆน่าจะอินฟูที่เราชอบอยู่ก็อีก
ใช่ ตอนนี้ก็
ไปไหนมาบ้าง
ไปไหนมาบ้างรอเจอตู่ไทยไบเกอร์สมายไรเดอร์
ตูไทไบเกอร์ ซัมเมอร์ไรเดอร์ไทยแลนด์ ประมาณนี้
ประมาณนี้
อัปเดตร้านก็ถือว่า เราเคยจะมาหลายรอบแต่เราเห็นมันมีแต่ดินนะแต่พอดูแล้วอ่ะไม่ใช่มีแค่ดินนะมันมีโซนหญ้าด้วยแต่อยู่ข้างบนเนาะ
ใช่มีโซนหญ้าเขามีแคร่ให้เช่าด้วยนะใครที่จะมานอน
มีแคร่ไม่ใช่แคร่เขา
นะเขาเป็น
กระท่อม
ก็เหมือนอะไรเขาเรียกว่ากระท่อมเอากระท่อมก็กระท่อม
ให้เช่าด้วยมีอยู่3หลังกระท่อม
เอาจริงๆนะวันนี้เรากะว่าจะนอนกันในรถ
ใช่เราเตรียม tarp awning แล้วก็เตรียมที่นอนมานอนในรถแล้ว
สิ่งที่คิดอันนี้คือความเป็นจริงณตอนเนี้ย
สิ่งที่คิดเดี๋ยวส่งรูปไปดูสิ่งที่คิดปิ้ง
<laughs> แล้วความ
สิ่งที่ความเป็นจริง
ติ้ง
ปิ้ง
เนี่ยแหละ กะว่าจะนอนในรถกันแต่พอดีพื้นที่ให้จอดคาแคมป์ไม่มี
ไม่มี
ใช่ไม่มี
ก็เลยได้เป็นสิ่งที่ ความเป็นจริง
สิ่งความเป็นจริงดีนะที่เราเอาเต็นท์ติดมาด้วยอ่ะ
ใช่ตอนแรกว่าจะไม่เอาเต็นท์มานะ
ใช่ ดีที่เอาเต็นท์เอาที่ลมเป่านอนมา
ใช่ ตอนแรกเราจะไม่เอามาแล้ว
นั่นแหละความโชคดีของเราก็ ยังมีอยู่ ไม่งั้นนะ เราก็จะสันโดษไปนอนนู่น ลานจอดรถ
นอนในป่าลานจอดรถคนเดียว
นอนในป่าใช่
โอเค เดี๋ยวบรรยากาศตอนเย็นๆ เป็นยังไง เดี๋ยวถ่ายให้ดูเนาะ
ใช่ เดี๋ยวเขาอาจจะมีกิจกรรมอะไรเดี๋ยว
ใช่
ถ่ายให้ดูอีกที
ได้เลย เดี๋ยวเจอกัน
ขอพักที่เรากางนี่ร่มรื่นมาก ลมก็เย็น วันนี้ก็อาจจะมาทยอยกันมาเรื่อยๆ ตอนนี้ลานตรงที่เรากางตรงเนี้ยก็เริ่มจะเต็มละ แต่ก็จะเหลือโซนข้างหน้าตรงนี้ของเราตรงข้างหน้าเนี่ยแถบนี้ก็ ว่างอยู่ อาจจะเย็นๆก็อาจจะเต็ม ลิ้นฟ้าด้วยอ่ะอันนี้เขาชอบมากเลยเนี่ย
อะไรนะ
เขา
ต้นนี้
ขอเสียตึงไปได้ปะ
ใครจะขึ้นไปเกตบ้าเหรอ
สอยไง โอ้ยอยากได้ลิ้นฟ้า เพื่อนสมาชิกมาเพิ่มแล้ว
I miss that sexy smile, looking forward to see you. I hope I won't lose control. Love you every night, no checking the time.
ตอนนี้เราสองคนก็กางเต็นท์กันเรียบร้อยแล้ว เราเอาเต็นท์ตัวเล็กมานะครับ เพราะว่า แคมป์วันนี้ดูดิ ดูปริมาณคนดิ เยอะเยอะมาก
ยังจะมาไม่ครบ
ยังมาไม่ครบ นี่เพิ่งเที่ยง รถมอเตอร์ไซค์นี่จอดกันเป็นสิบสิบคันเลย 50 คันได้ เราไม่ได้เอามอเตอร์ไซค์มา วันนี้เอารถยนต์มานะครับ
นี่เราจะมาลุ้นรางวัล
ดิดแบรนด์ วันนี้เป็น meeting ของ เฮียตึง
เสียตึงเดี่ยวพาเที่ยว
เดี๋ยวพาเที่ยว ชื่อร้านว่าอะไรนะ ภูอะไรนะ
ภูอิง
ภูอิงทาน ใช่ไหมภูอิงทาน
ใช่ คือตอนนี้เรามานอนใกล้กลุ่มยันหว่าง
<laughs>
ต้องทำใจยังไม่เจอเลย
เกดเขาเป็นแฟนคลับใครนะ
พี่ขุนไปไหนมา ฮัลโหล
ไปไหนมาบ้าง
<laughs> โอเคค่ะ ไปไหนมาบ้าง รอเจอพี่ขุน
ครับผม ทุกคนเริ่มมาจองที่ นั่งงาน meeting กัน
กองฟางตรงนั้นก็จองได้นะ ถ้าอยากไปนั่งอ่ะ
สวัสดีพี่ขุนหน่อย
หนูไปยืนจิ้มแล้วเมื่อกี้
พี่ขุนสวัสดีครับ
ครับผม
คนนี้เขาข้างมากขอถ่ายรูปพี่ขุนหน่อย
อ๋อยินดีครับยินดี
คนนี้เขาข้างมากเลยนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ พี่ขุนเดินลงไปอยู่ล่างขวานะ
โอเคครับ
พี่ขุนขออีกนิดหนึ่งนะครับ พี่ขุน พี่ขุนจะได้รอหน่อย
ยินดีครับ
ขอบคุณครับพี่ขุน ครับ
ยินดี
จะติดตามเป็นแฟนคลับพี่ขุนตั้งแต่ปี
อ๋อ
2019
โอ้
ครับ
2019
ครับผม ก็เริ่มกางเต็นท์กัน 2019 ก็เป็นแฟนคลับพี่ขุนมาตลอดครับผม
ครับ
ติดตามพี่ขุนตลอดนะครับ
ก็ต้องเห็นไอ้นี่ด้วยดิ <laughs>
เห็นครับ เห็นด้วย
อะไรเมาแล้วเหรอ
เห็นคนนี้ด้วยครับ ตลอดมา
คุณเมาเร็วมากเลยอะ แล้วคุณจะไปลานกลางเต็นท์ยังไงมีครับมี
ครับ
พี่ขุนไปส่งหนูไง
นี่เลยครับ เออเออเออ
อันนี้คือพี่ขุนครับเกตเขาติดตามพี่ขุนมา
นี่เขาบอกว่าเขาเจอพี่ขุนน้ำตาจะไหลนะ พี่เตะฝุ่นเดินเข้าตาเขา
4-5 ปีแล้วครับผม
เฮ้ยทำไมมันไม่ใช่เสื้อฟ้าล่ะพี่
ข้างใน
อ๋อครับ
แกะเลย
เฮ้ย
นี่พี่ขุนกับคุณแก้ม
ไม่ได้ไม่ได้เพิ่งโดนคอมเมนต์มา
ว่า
เลิกติดตามแล้วไม่ใส่เสื้อดำเพราะว่า
อย่างนั้นเลยเหรอคะ
<laughs> ไม่เป็นไรแล้วแต่
<laughs>
อันนี้นอนนี่เลยใช่ไหมครับกางเต็นท์
ขอบคุณครับ นอนนี่เลยครับ ขอบคุณมากครับพี่ขุน ขอบคุณครับ
ถ้าไปเที่ยวไหนก็ช่วงนี้รักษาสุขภาพเอาแบบถุงนอนไปเพราะมันหนาวแล้ว
ไม่เห็นหวังดีกับหนูเงี้ยมั่งเลย
โอ้ไม่ต้องหรอก
ครับ ขอบคุณครับพี่ขุน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไง
เพิ่งจะมาไง
ได้เลย
ได้แล้วตามพี่ขุน มา6 ปี ตามพี่ขุนมา6 ปี ไป แกน่ารักมากจริงเฮ้ยเขา happy มากเลยว่ะ เขาดูเป็นคนสุภาพมากอะน่ารักมาก พี่ขุนไปไหนมาบ้างครับ คนติดตามแกเยอะมากเลย ดูสิครับ
ขอสติกเกอร์กันใหญ่เลย
เกตไปขอสติกเกอร์ ถูไถไบเกอร์ คุณเกมน้องชมพู่ น่ารักดี เดี๋ยวไปติดในกล่องเรา อันนี้ของพี่ขุนครับผม เป็นไงอาหาร
อาหารเราไม่ได้เตรียมอะไรมา ก็ต้องมาหาซื้อกินที่นี่
โชว์แต่แล้วก็รับของรางวัล
ต้องบอกว่าวันนี้ของรางวัลเราเยอะมาก เยอะจนขนาดที่ว่า
ทุกคนได้
ทุกคนได้แต่ทุกคนจะได้อะไรนะคะ
นั่นแหละ
เราได้หมายเลข 102 อันนี้ได้หมายเลข
โอเคค่ะ
เกตได้หนึ่งเลข103นะครับ
ผู้ชายคะเดี๋ยว
เรามาลุ้นกันว่า
มีทีมไหมคะทีม support ค่ะ
เราสองคน
Thank you thank you
จะได้หรือเปล่านะครับ
ค่ะ มาลุ้น
โอเคค่ะ ทุกคน
คุณสมัยสวัสดีครับ
แบบใหม่ไงปี
สวัสดีครับอยากจะขอถ่ายรูป
เราจะแจกทั้งหมด
6 รางวัล
6รางวัล
2 ลิตร
ว้าว
ปิดไฟเลยไหมมองไม่เห็นปิดไฟปิดไฟ
แล้วรู้ไหมว่าน้ำมันเครื่องโมตี้เนี่ยเป็นน้ำมันที่ดีมากแล้วราคา
ปิดไฟปิดไฟมองไม่เห็นค่ะ ไม่เห็น
ผมเริ่มติดตามคุณสมัยตั้งแต่ปีที่แล้ว
มากๆนะคะซึ่งเราจะแจกต่อเนื่องเลย 6 รางวัล
เราไม่ไปตรงที่สว่างสว่าง
รอบนี้ขออนุญาตจับทีละรางวัลเดี๋ยว
มองไม่เห็น
โอเค
ได้ครับ
2 ขวดนะคะทุกคนเริ่มค่ะ
1 2
มาอีกแล้วหลายรอบแล้ว
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ
6 รางวัล
แล้วมีไหนแล้วผ้าขมุก
อยู่ไหมคะ050อยู่ไหม
ลงทะเบียนเอาเสื้อฟรี
ได้
โอเคครับ
ขอบคุณ
โอเคครับ
ค่ะ
มีไหมคะ
ขอบคุณครับ
บอกว่าวันนี้ของเรา
นั่งไปสักพักผมก็ได้รางวัลนะครับทุกคน ผมได้เป็นเสื้อกาดยักษ์ไรเดอร์ รับมอบโดยน้องเนสจังนะครับ ส่วนเกตก็ได้รางวัลเหมือนกันนะครับ จากทูไทไบเกอร์ เป็นค่าเอกสารนะครับ ผ่านแดนนะครับ ไปเที่ยวประเทศมาเลเซียครับ
รับไปที่ไหนคะคุณเกม
ก็เดี๋ยวมาติดต่อผมข้างเวทีได้เลยครับ
สำหรับทริปนี้ก็สนุกสนานมากเลยครับ ขอบคุณเสียตึงเดี๋ยวพาเที่ยว ขอบคุณอินฟูนะครับ ที่มาให้ความสนุกนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้า สวัสดีครับ
Yeah.